ให้พิกัดของ A คือ 3 1 พิกัดของ B คือลบ5 1 และพิกัดของ C คือลบ1 5 เลื่อนขนาน เลื่อนขนานเนี่ยถ้ามันมีสัญลักษณ์อย่างเงี้ยแสดงว่าไอ้ตรง3ตรงเนี้ย ครูใช้คำนวณนะ3เนี่ยเกี่ยวข้องกับพิกัดของ x ส่วนลบ4เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับพิกัดของ y จงหาพิกัดของ a prime b prime c prime ก็คือหาพิกัดใหม่ของ a b c ดังนั้นถ้าครูจะทำนะครูก็เขียนแล้วไว้ก่อนแล้วว่าพิกัดของ A อันใหม่ พิกัดของ B อันใหม่พิกัดของ C อันใหม่ อ้างอิงจาก A เก่าก่อนก็คือ3 1 B ใหม่ก็อ้างอิงจาก B เก่าก็คือลบ5 1 C ใหม่อ้างอิงจากพิกัดเก่าก็คือลบ1 5นี่ โอเค พิกัด A อันใหม่ก็อ้างอิงจากพิกัด A อันเก่า B อันใหม่ก็อ้างอิงจาก B อันเก่า C อันใหม่ก็อ้างอิงจาก C อันเก่าแล้วก็เพิ่มเติมเข้าไปคืออะไร การเลื่อนเขาก็บอกแล้วว่ามีทิศทางตามนี้ตัวเลขตามนี้ก็เอาตัวเลขตามเนี้ยมา บวกเพิ่มนี่บวก3นี่บวกด้วยลบ4นี่ไง อันนี้เกี่ยวข้องกับแกน x นี่เกี่ยวข้องกับแกน y ก็เอาไปบวก เพิ่ม แบบนี้ แล้วก็คิดเลขออกมาก็ได้เป็นพิกัดอันใหม่เขาแล้ว3บวก3เป็น6 1บวกลบ4ก็กลายเป็นลบ3ลบ5บวก3ลบ5บวก3ก็กลายเป็นลบ2 1บวกด้วยลบ4ก็เป็นลบ3ลบ1บวก3ก็กลายเป็น2 5บวกลบ4ก็กลายเป็น1เนี่ยได้แล้ว ไม่ต้องอาศัยกราฟ โอเค หลักเกณฑ์ก็คือถ้ามันเป็นการเลื่อนสิ่งที่เขาให้มาคือ A B C ก็คือพิกัดเดิมเนี่ยอยากจะได้พิกัดใหม่โดยมีการเลื่อนขนานตามที่ระบุตามนี้เอาครูทำทีละจุดเลยนะดังนั้นจุด A อันใหม่ อ้างอิงจาก A อันเก่าคือ1 3แต่ถ้ามีการเลื่อนด้วยเวกเตอร์ที่เขากำหนดเนี่ย เดี๋ยวพิกัดใหม่มันจะบวกด้วยเวกเตอร์การเลื่อน นี้ นี่ ก็จะกลายเป็น1บวกลบ4ก็กลายเป็นลบ3 3บวก5กลายเป็น8แล้วถ้าจุด B ใหม่อ่ะ อ้างอิงจาก B เก่าก็คือ3 4สังเกตนะ3 4นี่คือมันเป็นพิกัด x พิกัด y ถูกปะครูก็เขียนเว้นที่ด้านหลังเว้นเล็กน้อย เพื่อบวกเวกเตอร์การเลื่อน แล้วก็ไปดูสิอ๋อก็เติมลบ4กับ5ตามลำดับนี้แหละ เราก็ได้พิกัดเอาใหม่พิกัดใหม่มาแล้วก็คือ3บวกด้วยลบ4ก็กลายเป็นลบ1 4บวก5ก็กลายเป็น9แล้ว c อ่ะอันใหม่ล่ะ ครูก็เขียนแบบนี้เลยเพียงแต่ว่าตรงลูกน้ำเนี่ย4กับ2เนี่ยก็คือเว้นที่ข้างหลังไว้ให้หน่อยนึง เราก็ต้องบวกด้วยเวกเตอร์การเลื่อน ตามลำดับเลยนะ-4กับ5แบบนี้เราก็จะได้พิกัด C ใหม่แล้ว4บวก-4กลายเป็น0 2บวก5กลายเป็น7แบบนี้ไม่ต้องใช้กราฟ นะ